สวัสดีครับวันนี้ผมมาฮอดสปป.ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเอ็ดเหลืองเข้าภายในประเทศนะฮะมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษมากเลยผมบ่ได้เดินทางผู้เดียวนะครับอยากคุณว่าผมเดินทางกับไผนะครับมื้อนี้ สหายเก่านะฮะเอาผู้นี้ก่อน
โอ
ผู้ใดนี่โอ้ยบ่เห็นหน้าเห็นตาแกะหน้าเนี่ย
้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สบายดีเอาถอดกัน
บ่าวนิพนธ์
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้
คือที่หนีเมมาได้มื้อนี้
เอ้ยขออนุญาตอย่าว่าหนีไหมล่ะอย่าว่าหนีไหมล่ะขออนุญาตครับขออนุญาต
ขออนุญาตมาเรียบร้อยครับก็คือเข้ามาแค่แวบๆครับมื้อนี้มาแค่มือเดียวมีนัดกับไผ่บางคนนะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนไผ่นะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
ขออนุญาต แมนครับแมน เรามีนัดเราก็เลยมา1 วันครับแล้วก็นอนอยู่บ้าน
มีนัด
นอนอยู่บ้านกับบ่มีเรื่องเล่าเนาะต้องออกมาหาเรื่องเล่าครับต้องมาหาเรื่องเล่าเพื่อ
ครับ
ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ มันบ่มีเงินใส่
<laughs> เอาครับเอาอีกผู้หนึ่งครับสำหรับผู้นี้เป็นน้องอีกผู้หนึ่งเลยนะฮะที่เดี๋ยวก่อนเขาจะมีอยู่3คนนะครับน่าจะรู้จักนะผู้ใดนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานบ้านนานะครับเป็นจังไดเนาะรู้สึกว่าข้ามไปฟังพุ้นหลาย
ครับผมครับ โอ้ หลังจากที่ประเทศลาวเปิดครับพี่น้องครับ2
นะ
เดือนเนาะ
2 เดือน
บ่ได้พ่อหน้าพ่อตากันจักเทื่อ
บ่ได้เจอมันเลยบ่ได้เจอมันเลย
ผู้ไทยดำกับไป
ผมก็ไปพ่อผม
สุภาษากับผมก็ไปเพราะผมบาดนะครับ
นิพนธ์ก็ไปพ่อนิพนธ์
แมนครับ
ต่างคนต่างมีเส้นทางของไผของมันนะครับกับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเจอกันกะโอ้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะ
แมนครับแมนครับ ครับ ครับ
ดีมากๆเลยและก็ได้ข้ามแดนพร้อมกัน
ครับ
ตอนแรกตกลงกันว่าจะเอารถข้ามมันบ่ได้บรรยากาศก็เลย
ครับ
มาเอ็ดเอกสารกันนี่แหละนะครับแล้วก็ไปหา เสารถเอ้ยบ่ได้เสารถดิเฮานั่งรถคันนี้มานั่งรถคันนี้มา
หานั่งรถไป คือ
นั่งรถบัสมา
การท่องเที่ยวครั้งนี้ครับเขาจะให้มันเป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมที่บ่เคยมาพร้อมว่าไปจังไดขั้นตอนจังไดสิให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำ
แมน
ให้ได้อรรถรสไปนำกันนะครับเนาะ
เอาเขียนต่อนี่เพิ่นกำลังเอ็ดเหลืองอยู่นี่ผู้ใดมา
เขียนต่อ น่าวันไหนก็รอเลยนะ
เอ้ ยนี่ซุปเปอร์ไซ <laughs> ผู้ใดมากอันนี้ครับจะต้องมีตัวนี้ฮะเป็นเขาเอิ้นว่า ถ้าเกิดนั่งรถเข้ามาก็จะเป็นตัวเข้าเมืองนะครับกับกรอกรายละเอียดพาสปอร์ตซื้อ
ครับ
อาชีพอหย่างเฮาง่ายๆครับง่ายๆอ่านกันอ้ออยู่ครับภาษาลาวกับภาษาไทยก็บ่ได้แตกต่างกันหลายนะฮะและมีภาษาอังกฤษให้นำนะครับเดี๋ยวแค่เฮากรอกเอกสารเซตนะครับไปเจอกันใน นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ มาฮอดแล้วครับ ตอนนี้เฮาออกมาบริเวณด่านก่อนสิเข้าเวียงจันทน์เนาะ มีรถ จะเป็นรถตู้บ่นี่ จะมาเฮ็ดหยัง สิพาค่อยไปเที่ยวบ่
เฮ็ดออกรายการ
เฮาสิไปทางใดนี่
ไปทางไหน ไปทางไหน
เฮาสิไปทางใด
เอาย่าง
ย่างไป โอ้ มันมีรถไปบ่อ้าย มีรถไปอยู่บ่ เอาบริการคิดจังไดไป เฮาสิลงใส่ตลาดเช้าบ่
ให้ไปส่งซื้อหวา
ตลาดเช้า
อ้ายเป็นรถตู้หรือรถยังไง
รถตู้
โอ้ รถตู้ โอ้
โอ้ อยากขี่คันใหญ่เด้
อยากขี่
มีสองแถวในตำนาน
อยากขี่สองแถว
สองแถวก็มี
สองแถว
คิดกันยังไง
เอาสิไปทางใด เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ มันที่นี้จะมีลาวเทเลคอมนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเน็ตนะครับ ท่านใดที่บ่เคยมานะ เปลี่ยนซิมเปลี่ยนเน็ต อันนี้เป็นธนาคารนะครับ พิงสวรรค์นะครับ ทางแบงก์ก็สามารถที่จะแลกเงินเสร็จ จุดเดียวบริการนะครับ แล้วก็มีรถตู้บริการ สุดยอดเลยนะครับ นี่แหละครับ คือด่านเวียงจันทน์นะครับ ออกมาจากด่านทันทีฮะ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวผมหารถก่อน เดี๋ยวได้รถเดี๋ยวบอกอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานบ้านนาเจรจาราคาก่อน เอาครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่รถสองแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้เฮาทั้งหมดสามคนนะครับ ได้เหมารถมาในราคาส่ำใด เบิ่งใต้คลิปครับ กะมื้อนี้ก็จะพาไปอันดับแรกที่จะเดิน เดี๋ยวเดินทางเข้าไปที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อันดับแรกต้องไปนมัสการองค์พระธาตุหลวงนะครับ พระธาตุหลวงนี่เป็นพระธาตุที่งดงามมากๆเลยนะครับ ใครมาที่
330,000
330,000 บ่ อ๋อ 330,000 340,000 ประมาณนี้แหละ กะเดี๋ยวเฮา มื้อนี้เฮาไปไหว้พระธาตุหลวงก่อนเนาะ
ก่อนไปไสต้องไหว้พระธาตุ
เข้ามาเวียงจันทน์นะครับ ก่อนที่จะไปเที่ยวหม่องใดหม่องหนึ่งต้องไปไหว้พระธาตุหลวงก่อนนะครับ พระธาตุหลวงนี้เป็นพระธาตุงดงามมากๆเลยนะครับ
เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
เป็นสัญลักษณ์ของนี้เลยครับ ของประเทศลาว ของนครหลวงเวียงจันทน์แห่งนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจังใดติดตามเส้นทางการเดินทางไปพร้อมกับพวกเฮาเด้อ นั่งสองแถวนะครับ บรรยากาศตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทน์ครับ
โอ้ นครหลวงเวียงจันทน์นี่มันตรงข้ามกับอำเภอใดบอกเพิ่นเนี่ย มันตรงไหน
ศรีเชียงใหม่บ่
ศรีเชียงใหม่
ศรีเชียงใหม่ครับบ่
ศรีเชียงใหม่
บ่ ตัวที่เว้าหยังก่อน
เชียงใหม่หนองคาย
นี่แหละ อันให้พี่ชายให้ข้อมูลกัน
อ๋อ
เพิ่นถามเว้าอีหลาย
นครหลวงเวียงจันทน์นะ
ตรงข้ามกับหม่องใดยังว่าผมถาม
นครหลวงเวียงจันทน์ตรงข้ามกับ
ศรีเชียงใหม่ครับ
อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่เลย กับอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย
ครับ
ท่านไหนที่เคยมาเที่ยวอำเภอสังคมนะครับ เคยมาเที่ยวแถวๆหนองคายก็จะฮู้จักดีเลยนะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่นี่เป็นอำเภอที่
จริงๆก็เป็น
ใหญ่มาก
ก็เป็นเมืองยาวไปละ
อันเดียวกับ เออ เป็นเมืองยาว
เมืองยาวไปล่ะ
ความจริงนครหลวงเวียงจันทน์นี่เป็นเมืองยาว
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง
ริมแม่น้ำโขงยาวไปเลยเนาะ อ๋อ เอา เดี๋ยวจังใดเฮาไปไหว้พระธาตุหลวงก่อนนะ
เรียกผมมาบ่
ตะเร็งติงติงติง มาฮอดแล้วนะครับ ธาตุหลวง พระธาตุหลวงนะครับ เดี๋ยวไหนเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆย่างเข้าไปนมัสการองค์พระธาตุที่อยู่ด้านในนะครับ ไป วันนี้มาในวันอาทิตย์นะฮะ
พระธาตุหลวงนี่เก็บส่วนใดของพระพุทธเจ้า
โอ้ พระอุรังคธาตุหลวงนะครับ ธาตุหลวงนี้งดงามมากครับ องค์พระธาตุนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทอง รถคันนี้เฮาเหมามา เดี๋ยวจังใดจะต้องพาเฮาไปที่ประตูไส้นะครับ ประตูไส้ต่อหลังจากที่ <laughs> ไส้สองแถวในตำนานของบ่าวนิพนธ์ มอดพี่เนาะ
ครับ
เอาเฮามาดิ
พบรักบนรถสองแถวนะ
พระธาตุหลวง งามมากครับ งดงามหลายเลย สวัสดีค่ะ สบายดี ฮะ นกเอาโชคเอาไส้ 100
จ้า ขอให้รับโชครับชัย ขอพร
ถ้าไผสิปล่อยนกกัน 100 เด้อนะครับ ผมเบิ่งพระธาตุหลวงก่อนครับ อันนี้คือทางเข้าองค์พระธาตุนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ พระธาตุหลวง ไปครับ เข้าไปที่พระธาตุหลวงนะครับ
ลาวแล้วก็ 5,000 กีบเนาะ
โอ้ บ่าวนิพนธ์ คตกากับบ่าวเอ
คนต่างประเทศ 30,000 ครับ
นี่ราคา ต่างประเทศ 30,000 คนลาว 5,000 เด้อ
ราคาปีนะครับ
ราคาปีเนาะ ไปเฮามาเบิ่งพระธาตุหลวงครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ พระธาตุหลวงนะครับ เดินทางเข้ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อันดับแรกที่เฮาจะต้องเอ็ดก็คือเดินทางเข้ามานะครับ ที่พระธาตุหลวงก่อนนะครับ เพื่อมาสักการะบูชานะฮะ องค์พระธาตุสีทองงดงามครับ สวยงามมากๆ เลย โอ้ย ต้องมาเบิ่งด้วยตาเจ้าของครับ ผมมาเบิ่งนี้แบบว่า โอ้โห ถึงความงดงามนะครับ ขององค์พระธาตุสีทอง เฮาบ่น่าที่จะขึ้นไปยังเทิงได้ครับ ได้แค่ขึ้นไปแค่จุดตรงนั้นนะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบๆ ก่อนครับ สำหรับองค์พระธาตุหลวงนะฮะ เด่นเป็นสง่าเลย ถ้ากลางคืนนี้น่าจะมีเปิดไฟนะครับ เปิดไฟให้เห็น น่าจะงดงามมากๆ มีไฟสปอตไลท์ นี่ครับ กลางคืนนะฮะ จะยิงสปอตไลท์ ยิงสปอตไลท์เฮ็ดให้เห็นองค์พระธาตุสีทองงดงาม ผู้ใดอยากมาเบิ่งงามๆ อีกช่วงกลางคืนก็สามารถมาได้นะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ เดินทางเข้ามาเสร็จแล้วก็มาจุดนี้เสร็จแล้วก็ผมก็จะไปอีกจุดหนึ่งก็คือประตูไซนะฮะ อันนี้เป็นจุดแรก เพราะว่าการที่เฮาเดินทางเข้ามาที่เวียงจันทน์ จุดแรกอันดับแรกเลยนะครับ มาที่พระธาตุหลวงนะครับ มื้อนี้ผมมาใน วันอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้าอยู่คนก็เริ่มทยอยเข้ามากัน โหงดงามมาก อันนี้เป็นรูปภาพนะครับ การตักบาตรในเนื่องโอกาสบุญนะครับนมัสการพระธาตุหลวง อันนี้ภาพนี้ตั้งแต่ปี 2007 นะฮะก็จะเห็นภาพนะครับว่างเรียงรายไปจนสุดเลยครับสุดกำแพงวัดเลยนะฮะ อันนี้ เล่น สักอย่างนะครับ คล้ายๆกับ กอล์ฟ ตีฟุตบอล อันนี้เป็นขบวนแห่ปราสาทเพิงนะครับ ขบวนแห่ปราสาทเพิงนะครับไปบูชาพระธาตุหลวงในปี 1948 นะฮะผมจะให้เบิ่งภาพนี้เป็นภาพโบราณมากครับ ก็จะเอามาเก็บเอาไว้อยู่ในนี้นะฮะก็เป็นรูปพระธาตุหลวงคือกันครับน่าจะเป็นในช่วงอดีตนะครับ รูปอันนี้เป็นรูปแต้มสีน้ำมันเด้อนะครับของพระธาตุหลวงในปี 1983 อันนี้ยังเป็นดั้งเดิมอยู่ครับข้างๆยังเป็นต้นไม้อยู่แสดงว่าเขาวาดตั้งแต่ ช่วง หลายปีก่อนนะฮะ โอ้รูปนี้ก็งามครับเป็นการวาดแต้มสีน้ำมัน ก็จะมีจุดให้ขึ้นไปตรงนี้ ตามผมขึ้นไปก่อนครับ กราบไหว้ขอพรนะฮะ ไป เมื่อออกจากพระธาตุหลวงนะครับ เฮาก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าได้ เขาจะมีของฝาก มีซิ่น มีของฝากต่างๆ นะครับ เยอะมากๆ เลยนะฮะ นี่ครับ เป็นร้านของฝาก จะขายอยู่บริเวณหน้าพระธาตุหลวง มีพวกซิ่น พวกไหม พวกเสื้อ ซิ่นไหมเสื้อนะครับ ครับ ของฝาก สบายดี สบายดี
แม่โอนให้ลูก 1,000
เอาให้ด้วยหน่อย
เวียงจันทน์ ประตูไซ ตัวเท่าใดนี่ XL มีบ่ เอาตัวนึง
ตัวละ 100 บาท
เขาอันเล็ก
ตัวเท่าไหร่ครับนี่ ตัวละ 100 บ่
เขาซื้อใส่
ฮะ เอาแม่ซื้ออุดหนุนน้องเขานี่
สาวลาวเลยอะ
สามตัว สามตัวเท่าไหร่
สามตัวก็ 300
สามตัว 400 บ่ได้บ่
ปกติเบอร์ใหญ่หั้นขาย
ตัวเท่าไหร่
อยากเพิ่มแล้ว ทั้งขวาเพิ่ม ทางนี้เอา 100 นึง เจ้าไปขายทางพุ้นละ เดี๋ยวค่อยสิขายกับ ค่อยสิซื้อกับน้องเพิ่น <laughs> คุยกับทางขวาขึ้นเงินเลยแม่
สีดำ
เอา อ้ายเอา เมื่อกี้อ้ายเอาสีนี้ อ่ะ อุ้ย อันสีนี้อันนึง
อย่าสีกรมสิ โอ้ สีนี้
เฮาซื้อฝากแม่ <laughs> ซื้อฝากแม่ นี่ นี่ ซื้อฝากแม่ 200 เลย แสนกีบเลยอ่ะ นี่ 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 แสนกีบ
เอาอะไรตัววะ
ตัวเดียว ไปแล้วบ่อ้าย
ไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดี
ไปแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยว โอ้ย พาเที่ยวดี เดี๋ยวมีทิป <laughs> โอเคครับ นี่คือรถที่เราเซามานะครับ ตกลงราคากันอีกราคาหนึ่ง ที่เหลือทิปแล้วแต่จะให้เพิ่นครับ ไป โอ้ย ออกจากพระธาตุหลวงก่อนนะครับ โอ้ย ตามผู้บ่าววะนี่
ได้เสื้อใหม่แล้ว
ได้เสื้อใหม่แล้วบอก โอ้ อันนี้ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งอย่างครบเบิด จากพระธาตุหลวงก่อนเด้อ นะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะทยอยมานะครับ